สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ซีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่นะ
อ่า วันนี้ก็ วันนี้เราอยู่ที่สุราษฎร์นะเมื่อคืนนี่เจอพี่บัวนะครับตอนเช้านี่ก็อ่าพี่ซีก็มารับที่โรงแรมนะพามากินติ่มซำร้านอร่อยเมื่อกี้ชื่อร้านอะไรนะฮะ
โชคดีติ่มซำค่ะ
โชคดีอ๋อคนเยอะมากเลยนะแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
อ่า เออ พูดถึง รู้จักพี่ซีนี่ก็ประมาณสักสองปีได้แล้วนะ
ปีกว่าๆค่ะประมาณ
ได้ไหม ปีกว่าๆนะ
ค่ะ
ก็ไปเจอพี่ซีที่บ้านอาจารย์ใหญ่บ้านไปน้ำนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่บ้านไปน้ำเออแล้วก็พี่ตอนนี้พี่ซีทำอะไรอยู่
ก็เป็น เขาเรียก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อน อ่าชื่ออะไรทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเออเพื่อเพื่อผู้ชมทั้งบ้านยังไม่รู้จักเออ
อ๋อ ได้ค่ะได้สวัสดีค่ะชื่อซีนะคะเอ่ออยู่สุราษฎร์อยู่ที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้ทำงานบริษัทแล้วก็พอคุณพ่อเขาป่วยก็เลยลาออกจากงานมาดูแลพ่อแล้วระหว่างเนี้ย
อืม อืม
เราก็เรียนเรื่องโภชนาการเรียนเรื่องอาหาร
อ่าอ่า
แล้วก็ทำอาหารให้พ่อทาน
อืม
แล้วก็เนี่ยค่ะจนเป็นที่มาของ product
เอาเริ่ม เริ่มต้นเริ่มต้นจากคุณพ่อสุขภาพไม่ค่อยดี
ใช่ใช่
อ๋อทำอาหารในฐานแล้วสุขภาพท่านเป็นยังไงบ้างดีขึ้น
ก็หายคือเราพอเราเปลี่ยนจากพืชเอ้ยเราเปลี่ยนจากสัตว์มาเป็นพืช
อ่าอ่า
ก็คือไม่ให้พ่อกินพืชอีกไม่ให้กินสัตว์อีกเลยแล้วก็หลังจากนั้นสุขภาพก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็เลยมองว่าเฮ้ย
เออ เออได้ได้ได้แนวคิดจากตรงนั้น
งั้น ใช่โปรตีนจากพืชก็น่าน่าจะน่าสนใจอะค่ะ
อ๋อ เออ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 
ค่ะ
เหมาะสำหรับเหมือนเป็นเป็นอาหารสำหรับอ่าผู้สูงวัยผู้ป่วยอะไรอย่างนี้ด้วย
เริ่มต้นเริ่มต้นเรามองที่ผู้สูงวัยแต่ว่าไปไปมามาเพื่อนเราเองก็บอกว่าเฮ้ยได้เว้ยเป็นมื้ออาหารของเขาก็ได้ช่วยในเรื่องลดน้ำหนักก็ได้แล้วแต่วัตถุประสงค์เลยค่ะมันก็เลยตอนเนี้ยมันก็หลากหลายขึ้น
อ่าอ่า อ่า เออเออเออ ก็เลยเลยได้แนวคิดเลยได้แนวคิดจากตรงนั้นมาเลย
ใช่ค่ะใช่
อืมอืมอืมก็คนเป็นเป็นเรื่องเรื่องเป็นห่วงเรื่องสุขภาพกันมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แล้วผู้สูงอายุด้วยอะไรด้วยเนี่ยเออตอนนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ
ใช่ อืม ค่ะ
แล้วถามนิดนึงว่าพอถามตรงนี้แล้วมันมันยังติดขัดปัญหาตรงไหนอยู่บ้าง
ตอนตอนนี้
ตอนที่ก่อนที่จะรู้จัก
คือ
cbmc
ก่อนใช่ไหมคะคือก่อนทำ
อืม
product ก็คือจริง
ตลาดอะไรมีปัญหาไหมเรื่องตลาดเรื่อง
ๆมีค่ะมี
เรื่องเรื่องกลุ่มลูกค้าทำยังไงให้เขาเขากลับมาซื้อซื้อซ้ำหรือการสร้างแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
มี ซื้อตอนแรกเออตอนแรกมีปัญหาตอนแรกมีปัญหาเรื่องการตลาดเพราะว่าพอเราอ่ะเป็นพนักงาน
ไม่ยังเข้าเออ อืมอืม
คือเรารู้จักคนไม่เยอะพอรู้จักคนไม่เยอะ
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าจะไปขายใคร
อ่า
มันก็ต้องเริ่มต้นจากเพื่อนๆแต่อย่างที่บอกว่า
เพื่อนเพื่อน
คือถึงจะเริ่มจากเพื่อนแต่เราก็ไม่กล้าเนาะ
อ่าอ่า
แต่พอมาเรียน cbmc อ่ะมันทำให้เราเหมือนกับเฮ้ยรู้แล้วนี่ว่าถ้าของเราดีจริง
ไม่ไม่กล้าขายของให้เพื่อน
ใช่ไม่กล้าค่ะไม่กล้า
เคยเคยเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะพอเพื่อนเฮ้ยมึงมาขายของกูเหรออะไรเงี้ยเรารู้สึกกระดากงี้ใช่ไหม
เออเออ ใช่ใช่ค่ะ
แต่อยากให้มองว่าเอ๊ะเราเอาสิ่งดีไปให้เขาเรามีของดีอ่ะถ้าเกิดเราไม่ให้เพื่อนไม่ให้คนที่รักเราจะให้ใครล่ะถูกไหมเออ
ใช่พอมาเรียน cbmc ได้ยินคำว่าเสน่ห์ปุ๊บเออของเราก็ก็มีนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยกล้าขึ้นค่ะ
อืม ก็มีนี่ใช่ไหม ในขอขอดูสักตัวหนึ่งเออตัวไหน
ได้ค่ะอันนี้คือต้นฉบับ
อันดูอ่านี่นี่นี่อันนี้เนี่ยนะ
อันนี้คือ original
original คือต้นฉบับอ๋อเริ่มเริ่มจากอันนี้ต้นแบบเลยต้นต้นฉบับวันนี้ก็แตกหลายเป็นหลายตัวเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ลูกค้าถามมาว่ามีเหมือนกับมีโปรไบโอติกไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เลยไป
อืมอืมอืม มันช่วยเรื่องอะไรบ้าง
หาข้อมูลเพิ่ม โปรโปรตีนอันเนี้ยมันเหมือนมันทดแทนทดแทนหนึ่งมื้ออาหารได้เลย คือบางคน โปรตีนมันมีมันมีหลายตลาดเนาะถ้าสำหรับผู้สูงวัยอะค่ะเหมือนกับว่าเขาไม่มีฟันเคี้ยวอาหารหรือไม่ก็เคี้ยวเนื้อสัตว์ยาก
อืม อืมอืมอืม เอากินอาหารอ่อนๆนิ่มๆอ๋อ
ใช่ใช่อ่ะก็ใช้ตัวนี้แทนเลย
ได้โปรตีนจากพืชด้วย
แล้วใช่แล้วสำหรับเออมันคือมีโปรตีนแน่นอนแต่แค่เปลี่ยนจากสัตว์มาเป็นพืช
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็สำหรับผู้สูงวัยที่เป็นกลุ่มติดเตียงแล้วเขาต้องใช้สายสายอาหารอ่ะอันนี้ก็ไปทำอาหารเหลวได้เพราะคุณค่ามันครบ
ครับ อืมน่าสนใจ อ่า
ค่ะ
แล้วถ้าถ้าพูดถึงเสน่ห์ของตัวเนี้ยพี่สีมองว่าเสน่ห์ของมันคืออะไร พืชที่พืชที่พี่ใช้พี่คัดสรรยังไง
เสน่ห์ อ๋อ
เออ
อันเอาเรื่องเรื่องยาวมากเลยเพราะว่าตอนแรกอ่ะปลูกเองก่อนแต่ว่าภาคใต้อ่ะไม่เหมาะจะปลูกเมล็ดพวกธัญพืชอะค่ะ
เรื่องยางเลย อ่าอ่า อืม
เพราะมันจะมีปัญหาเชื้อรานู่นนี่นั่นแล้วก็ไปเที่ยว พอไปเที่ยวแล้วไปเจอเพื่อนเพื่อนเขาเป็นนักวิจัยอยู่ที่ทางเหนือ
อืม อืม
ค่ะแล้วเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยแกฉันพาไปหาชาวเขาเหมือนแบบไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขารู้จัก
อืม
พอรู้จักเสร็จก็ขอให้เขาช่วยปลูกให้ได้ไหม
อ๋อ
แล้วก็เอา เราก็เอาชาติเอา
มีคัดสรร
เหมือนเมล็ดพันธุ์ใช่เมล็ดพันธุ์ที่
คัดสรรวัตถุดิบแล้วคัดสรรพื้นที่ที่จะปลูก
เราเมล็ดพันธุ์ให้เขาปลูกใช่ค่ะใช่พอเรารู้จักเขาแล้ว
อ๋อมัน เพราะพื้นพื้นที่ตรงเนี้ยมันมันปลอดสาร
เขาเป็นมันเหมือนมันเป็น ความวัฒนธรรมดั้งเดิมเขาไม่เขาไม่ใส่เขาไม่ใช้อยู่แล้ว
ไม่ใช่สารไม่ใช่สารเคมีอยู่แล้วโอ
ใช่เขาไม่ใช้โดยปกติของเขาอยู่แล้วค่ะเออ
้ อันนี้ผมว่ามันเป็นเสน่ห์ของของพืชพันธุ์ที่เราได้มาว่าเขาการดูแลเขาใส่ใจในการปลูกด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วก็ระดับความสูงอากาศได้ดินได้อย่างเงี้ย
อ่าอ่าได้ค่ะได้ใช่
โอ้เยี่ยมเลย
พอดีเพื่อนอย่างเงี้ยอันนี้คือขอบใจขอบคุณเพื่อนเขาเพราะว่าไม่งั้นเราก็ลำบากในการหาค่ะ
อืม เออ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 
พอเขาบอกเราเราก็เลยโอเคแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์ไปให้เขาปลูก
ยังช่วยให้คนในพื้นที่ชาวเขาก็มีงานทำด้วย
อ่ามีงานทำด้วยใช่ใช่ค่ะ
นะ โอ้นะแต่ว่ารายได้ในส่งต่อ
อ่า ก็อันเนี้ยมันมีถั่วถั่วเหลือง แล้วก็ข้าวโพดส่วนใหญ่ ที่เขาปลูกก็มีข้าวโพดเนี่ยค่ะมีมะพร้าวที่เป็นของสุราษฎร์เอง
อืมครับ อ๋อมะพร้าวสุราษฎร์แสดงว่ามีการเชื่อมโยงระหว่างพืชพันธุ์แต่ละเขตแต่ละพื้นที่เรามีการคัดสรรวัตถุดิบชั้นเลิศแต่ละที่ด้วยถูกไหมอย่างเงี้ยมะพร้าวต้องสุราษฎร์มะพร้าวทางภาคใต้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ คือ ไม่ไม่ใช่ไม่คือมะพร้าวอ่ะเพราะว่าที่บ้านมีก็ง่ายเออง่ายง่ายดีที่จะเออที่จะใช้
อ๋อ เออเออเป็นทุนต้นทุนที่เรามีเออ
ใช่ใช่ค่ะใช่
เออ น่าสนใจน่าสนใจแล้วมีการทำตลาดยังไง
ค่ะ ทำตลาดก็อย่างที่บอกว่าไม่เก่งเนื่องจากไม่เก่งไม่เก่งเรื่องการตลาดก็
อืม
อาศัยแฟนคลับอาศัยเพื่อนบอกต่อเนี่ยค่ะ
พอได้ไปเรียน cbmc แล้วอ่าพี่ซีเอาเอาเอาเครื่องมือตัวเนี้ย cbmc หรือแผนแผนธุรกิจเพื่อชุมชนอะมาปรับใช้ยังไงกับตัวสินค้าบ้าง
ค่ะ เอาแผนธุรกิจมาปรับใช้ยังไง อืม
มันทำให้เราเห็นเห็นเรื่องของตลาดชัดขึ้นไหมกลุ่มแฟนคลับชัดขึ้นไหมในกระบวนทำยังไงให้เขาติดใจซื้อซ้ำและบอกต่อตัวสินค้าเรา
ชัดขึ้นไหมชัดชัดขึ้นเพราะว่า เริ่มต้นอ่ะก็ไม่ใช่สูตรนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมันมีการปรับปรุงด้วยหลังจากที่เขาแนะนำมา
อืม อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ค่ะก็ปรับ
ปรับ
อีกอีกนิดนึงค่ะเอ้ยเพิ่มเพิ่ม
อืมอืม
เหมือนกับบางทีมันอาจจะออกกลิ่นของความเป็น อ่ากลุ่มโปรตีนนะคะถั่วตระกูลพืชตระกูลถั่วถ้าใส่รวมๆกันหลายตัวมันก็มีกลิ่นนิดนึง
อ๋อ จะบอกว่าเป็นเป็นสินค้าลองเป็นสินค้าใหม่เป็นสินค้าใหม่ได้
อ่าใช่ใช่แล้วก็ปรับใช่ค่ะแล้วก็มีลูกค้าบอกมาว่าเอ้ย
อืม
มีโปรตีนแล้วมีโปรโปรไบโอติกบ้างไหมค่ะเราก็ไปเรียนมาเราก็เลยรู้สึกว่าเออก็เพิ่มสินค้ารองมาเป็นกลุ่มโปรไบโอติกค่ะใช่
อืมอืม บางทีมันก็เป็นเรื่องใหม่
อันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง
เป็นเรื่องใหม่สำหรับผมเหมือนกันนะว่าไอ้ไอ้ไอ้โปรไบโอติกตัวเนี้ยเอ๊ะมันคืออะไรยังให้ขยายความไม่ชัดหน่อยว่ามันเหมาะสำหรับคนประเภทไหนยังไง
โปรไบโอติกคือจุลินทรีย์ดี
เออจุลินทรีย์ตัวดี
ที่เวลาเรากินเข้าไปในร่างกายแล้วใช่ค่ะมันเหมือนกับว่าคุณสมบัติของมันอ่ะมันไปช่วย
อืม
ทุกทุกมันเหมือนเพิ่มความแข็งแรง เพิ่มภูมิ เพิ่มภูมิเพิ่มลดการอักเสบอะไรในร่างกายอะค่ะขึ้นอยู่กับเชื้อที่ใส่เข้าไปที่คนคนโบราณใช่คนโบราณสมัยก่อนเขาก็จะมีกลุ่มตระกูล
อืม ระบบการย่อยด้วย
หมากเส้นข้าวหมากอะไรพวกเนี้ยค่ะเออ
อ๋อคนโบราณเขาจะกินข้าวมา
ใช่ใช่กลุ่มนั้น
ช่วยในระบบย่อย
ใช่
อ๋ออันนี้ดีเลยนะ
เอออันนี้คือ มันอาจจะทำยากข้าวหมากมันจะมีระยะเวลาการจัดเก็บอะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วก็เก็บยากอันเนี้ย
ใช่ใช่อันนี้สะดวก
เออนี่คือสะดวกใช่
อ๋อใช่ใช่ ถ้าคนเราถ้าเกิดว่าระบบขับถ่ายมันดีอ่ะ
อ่า
สุขภาพก็จะดี
ใช่ใช่อันนี้คือดีจากข้างใน
มันต้องดีดี ดีจากข้างในนะอ๋อ
ใช่ค่ะ
นะเอออันนี้น่าสนใจนะครับ
อ่าอันนี้จะเป็นตัวโปรไบโอติก
เออ เออเออ แล้วคิดว่าจะ มีแผนเรื่องการตลาดที่จะทำสินค้าตัวใหม่ เพิ่มเพิ่มทางเลือกให้ลูกค้ามากขึ้นไหมมีตัวไหนบ้างที่คิดไว้
ตอนนี้มีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งละเดี๋ยวให้พี่พี่น้อยเอาไปชิม
อ่า
อ่า
เออน่าสนใจ
พี่น้อยสั่งกาแฟใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเดี๋ยวเราจะมีชาไทยออร์แกนิก
อาชาไทยออร์แกนิก
ใช่ชาไทยออร์แกนิกคือปกติของบ้านเรา ชาไทย three in one น้อยเนาะ
อ่าอ่า
เออแล้วก็สำหรับสุขภาพอ่ะแทบจะยังยังหาไม่ค่อยได้อะค่ะเพราะว่าชาไทยส่วนใหญ่ก็ตามที่เราเห็นในท้องตลาดมันก็จะ สำเร็จรูปเป็น Coffee-mate ใส่อะไรมาเรียบร้อยอะค่ะเออ
อืมอืมอืม
สำหรับของเราก็คือส่วนผสมทั้งหมด ก็เอาพวก พวกโปรตีนเนี่ยค่ะมาปรับใส่ในสัดส่วนที่เหมาะสม แล้วปกติชาไทยมันมีเรื่องของกะเรื่องของสี
อืมอืม
คือเราไปเราไปซื้อชาไทยไม่ว่ายี่ห้ออะไรเขาจะใส่สีเนาะเพื่อให้ได้สีตามชาไทยแต่เราอ่ะ
ครับ
มีเทคนิคพิเศษเราใช้บีทรูทให้สีหมายถึงว่าทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมด
อืม แต่ธรรมชาติหมดเราเน้นเรื่องธรรมชาติ
ค่ะ ใช่ใช่ เออก็จะไม่มีอ่ะโปรตีนตัวนี้ไม่มีเราไม่เติมสารกันเสียนะ
เออ อืม
ไม่มีสารอันนี้คือธรรมชาติจริงๆไม่ใส่สารกันเสียใส่สารกันบูดอะไรเลยเพราะว่าซีจบเคมีเออซีจบวิทย์มาเนาะ
อืม อืมอืม
แล้วเราก็ พอวิทยาศาสตร์ค่ะเราจะอยู่กับสารเคมีเราก็เลยรู้ว่าอ๋อเคมีมันมีความอันตรายยังไงแล้ว
อืมอืม
พอเราได้ออกมาทำ product อะค่ะเราก็เลือก product ที่ เหมือนปลอดภัยนิดนึงก็พยายามจะดูว่า คือถ้าถ้าจริงๆถ้าจำเป็นต้องใส่ในบางตัวคือใส่น้อยที่สุดเนาะแต่อันเนี้ยโชคดีที่เอาเทคโนโลยีมาใช้แล้วไม่ต้องใส่เลยค่ะ
ครับ อืมน่าสนใจน่าสนใจ
ก็จะไม่ไม่เติมใช่ไม่เติมสารกันเสียเลย
แต่ที่อยากถามว่าสำหรับคนที่คอกาแฟเป็นไปได้ไหมอนาคตเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่มันจะเติมเติมกาแฟเข้าไปในตัวอ่าไอตัว ไอผงชงพร้อมดื่มเนี่ย
อ๋อ อันนี้มีมีก็อย่างที่บอกพอเราไปเป็นชาไทยเนาะ
อ่า
แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนเขาก็ไปเขาก็ไปปรับใช้แบบเนี้ยตอนแรกที่เราบอกว่าถ้าเป็นผู้สูงวัยเนาะ
อ๋อ อ่าอ่า
ก็กินในรูปแบบชงชงกินแล้วก็ได้กลิ่นหอมๆของตัวนี้แต่ว่าถ้าใส่เข้าไปในกาแฟก็ไม่เสียรสชาติกาแฟค่ะแต่อาจจะใส่ปริมาณที่น้อยหน่อยค่ะ
อืม อืม อ่า เออ อ่าใช่เออน่าสนใจน่าสนใจนะครับ
ใช่ตามความชอบค่ะ ตามความชอบได้
เออ จะถามว่าเอ๊ะเราเรียน cbmc เนี่ยเราเราจะรู้จักเรื่องเจ็ดแปดเก้านี่เราคุยกันรู้เจ็ดแปดเก้าบางคนไม่รู้นะเจ็ดก็คือทุนนะทุนทุนอ่าทุนทุนที่เรา
ค่ะ เป็นของเราเอง
ทุนรองเราเองหนึ่งสมองสองมือ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทุนภูมิรู้ภูมิปัญญาและทุนแปดเนี่ยหน่วยงานภาคีได้เขาเขาเห็นตรงนี้จากสิ่งที่เราตั้งใจทำออกมาเนี่ยอ่ามีการ นี่ออกเข้าลงมาช่วยเราพัฒนา product อะไรบ้างไหม มีข้อแปดเริ่มเข้ามาบางอย่าง
ก็ก็มีในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ที่ออกแบบค่ะเอ่อออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้อันอันนี้คือออกแบบเอง original เนาะส่วนอันเนี้ยก็มันก็ถูกปรับใช่ฉลากก็ถูกปรับไป
ออกแบบอืม อ๋ อ ฉลาก ฉลากอ่าจะถูกปรับไปเออเอออันนี้ว่าเออพอเราพอก็เห็นว่าอิเราตั้งใจทำจริงๆนะหน่วยงานได้เริ่มเข้ามา
ได้ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะมี product ตัวใหม่
อืมอืมอืม
เพิ่มเราเห็นว่าขนุนอันนี้เรามาดูเรื่องของเสียของเสียเนาะเหมือนขนุนอะในหนึ่งต้นนะคะพี่น้อยตอนนี้ที่สวนเริ่มปลูกขนุนเยอะละ
ครับ อืม น่าเออดียังไง
ในหนึ่งต้น มันจะมีเพราะว่าเราจะต้องเก็บลูกสุกใช่ไหมมันก็จะมีลูกที่ไม่สวยอะค่ะเป็นลูกอ่อนที่เราต้องเก็บทิ้ง
ใช่ใช่ อ่าที่ กระล่องกระลอกกินอะไรเงี้ยนะเออ
อ่าอ่าอ่าที่เราต้องเก็บทิ้งไอ้กลุ่มเนี้ยค่ะเอามาทำโปรตีนสุขภาพได้อีกแบบหนึ่งด้วยเหมือนกันใช่ใช่อันนี้จะเป็น
ครับ เอาละ
product ตัวใหม่ที่กำลังอยู่ในระหว่างทดลอง
โอ้โหแถวบ้านมีเยอะเลย
อ่าอ่าก็ในอนาคตเดี๋ยวอาจจะคุยกันได้ค่ะได้
เออ นะเออเพราะขนุนเนี่ย เราจะกระลูกไหนที่มันมันเสียแล้วเออ
มันไม่สวยเออค่ะ
แล้วเราก็เก็บเฉพาะบางคนก็ถางเฉพาะเนื้อมันเหลือพวกสังพวกอะไรอีกนะพวกนั้นก็ใช้ได้ใช่ไหม
อ่าอ่า อ่า
ว่าต้องการแค่เนื้ออย่างเดียว
อันอันเราที่เราใช้เราใช้ขนุนอ่อน
อ๋อขนุนอ่อน
ค่ะอ่อนคือเหมือนสมมติว่ามันมัน
ยังไม่แก่จัด
มันติดติดกันใช่ไหมเออมันปลูกติดกันเราต้องเด็ดทิ้งใช่เอาอันที่
ต้องต้องตัดทิ้งอ่าเด็ดทิ้งไม่ให้ลูกเขาใหญ่
ใช่เอาอันที่ทิ้งนั่นแหละค่ะอ่ามาทำ
อ๋อ
แต่ในกรณีซังขนุนในอนาคตคือถ้าเราได้ขายเนาะก็อาจจะเพิ่มเติมอีกก็ได้ค่ะ
นะ อ่า ครับครับ โอเคไม่เป็นไร อ่าน้องอาร์ตน้องอาร์ตโทรเข้ามาไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวอาร์ตเสียอาร์ตตอน นะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ศรีนะอยาก ให้
มีสามรสชาตินะคะอันนี้สำหรับเด็กๆก็เป็นรสหวาน
อ่ามีสามรสชาติ อ่าอ่า
อ่า
ก็อยากให้ให้พี่ศรีช่วยเอ่อ
ขอบคุณค่ะ
ว่าเรียน cbmc แล้วมันมันเห็นอะไรได้อะไรแล้วก็อยากให้เชิญชวนให้คนเข้ามาเรียนเรื่องแผนธุรกิจว่ามันเอ๊ะมันจำเป็นไหมสำหรับคนที่ทำธุรกิจมันต้องควรจะเรียนนะอะไรอย่างเงี้ย
cbmc ได้อะไรใช่ไหมคะพอพอเราเข้ามาอยู่ในชุมชนจริงๆในการที่เราทำความรู้จักกับ ทุกคนในชุมชนอ่ะเออเวลาเข้าไปคุยกับเขาว่าเราเอาหลักของ cbmc นี่แหละไปใช้
อืมอืม
เหมือนกับเราอยากมีเพื่อนมากขึ้นเหมือนในกรณีเราไปหาขนุน
ครับ
เออเราก็เอ๊ะจะคุยจะคุยจะคุยกับเขายังไงให้เขารู้สึกว่า เป็นเพื่อนกันเฮ้ยเรามาในในฐานะมิ
อ่า
cbmc เขาก็สอนเทคนิคในการเข้าหาชุมชนนะคะ
ครับ ครับ
เหมือนกับเราคุยกันเราก็เหมือนเป็นหนึ่งชุมชนอยู่แล้วประมาณนี้ค่ะแล้วเวลาเราเข้าไป ก็อย่างที่บอกว่าเรา จบมาคือเหมือนเราอาจจะไม่ค่อยอยู่กับชุมชนเนาะ
ครับ
ทำงานโรงงานมาเป็นสิบสิบกว่าปีประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนะ
เออ
เออเออเพื่อให้เขาเข้าใจเห็นภาพมากขึ้นได้หลักคิดนะ
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็ก็เนี่ยมันก็พอพอลอง เหมือนไปอย่างนี้อ่ะมันก็เป็นความร่วมมือที่เวลาเขาคุยกลับมามันก็โอเคเลยประมาณเนี้ย
โอเคแล้ววันนี้ก็ขอบคุณซีมากๆเลยนะครับที่ที่มาแลกเปลี่ยนกันนะครับขอบคุณครับครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อย